เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาคุณปิยดาครับ
ค่ะ
อ่าถามถึงสภาพอากาศก่อนและที่อาจารย์อยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
แต่เมื่อกี้ได้ข่าวว่าฝนจะตกนะครับ
เออเรียนรู้สึกรู้สึกรู้สึกว่าเหมือนเหมือนอ่าใช
รู้สึกฟ้ามันแดงฟ้ามันแดงใช่ฟ้าสลัวหรื่อเปล่า
<laughs> ประมาณนั้นนะคะอาจารย์
เขา เขาเขาเขาเรียกว่าฝนหลงฤดูไหมเนี่ย
เออก็ก็อาจจะมีส่วนนะคะ
อาจจะมีส่วนฝนหลงฤดูนะก็ดีฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มันร้อนอยู่หลายวันแล้วครับ
อ่านะคะ
อืมค่ะ
จะได้จะได้สดชื่นหน่อย
ค่ะแต่ปกติกว่าจะเข้าหน้าร้อนได้อย่างเต็มๆเนี่ยก็จะมีนะที่เรา
นะครับ
ค่ะ
เคยได้ยินบอกว่าเป็นเรื่องของพายุฤดูร้อนฝน
กลางลา
อืม
ตกในช่วงของรอยต่อนะเข้าสู่ในช่วงของฤดูร้อนแต่ว่าตอนนี้ที่อาจารย์อยู่นี่สภาพอากาศยังปกติยังไม่มีฝนอะไรแต่อย่างใดนะคะ
ครับ ผมเลยสภมันนิดหนึ่งว่าจะแวะที่สภเมื่อกี้รถมันติดรถติดเลยเลยผ่านแล้ววันหลัง
อ๋อ เลยเลยเลยไปเลยนะคะอาจารย์
วันหลังก็ไปเยี่ยมนะครับ
แต่ก็ยังส่งเสียงมาล่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าสายสดมารออาจารย์อยู่แล้วนะคะคุณแมนค่ะอาจารย์บอกว่าอยากจะสอบถามอาจารย์เรื่องของเกี่ยวกับคดีลักทรัพย์นะคะสวัสดีค่ะคุณแมนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับผมครับอยากจะปรึกษาครับ
อ่าได้ค่ะอาจารย์อัศวินอยู่ในสายด้วยปรึกษาได้เลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
แบบว่าคดีนี้มันตั้งสามสี่ปีแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้ว
พอดีพอดีแบบ หมายจับอะไรก็ไม่มีอะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆตำรวจเนี่ย มาจับคาห้องแบบไม่มีหมายค้นไม่มีหมายศาลอะไรมาจับเลยครับแบบไม่มีใบอะไรเลยครับมาจับกุม
ครับ
ค่ะ
ผู้ต้องหาคาห้องนะครับ
ค่ะ
แล้วพอดีคดีนี้ราคาอยู่ ราคาของที่เสียหายของนายจ้างอยู่สี่ร้อยสามสิบสองบาทครับ
อ่า
ครับ
แล้วเงินเดือนที่แกทำค้างไว้บริษัทก็ยังไม่ยอมจ่ายเลยครับ
อ่า
ครับปัญหาอยู่ไหนครับ
ปัญหาอยู่ที่แบบว่าตำรวจไม่ยอมให้พบผู้ต้องหานะครับ
ไม่ยอมไม่พบผู้ต้องหา
ใช่ครับวันนี้ผมเข้าไปเยี่ยมโทรหาผมตั้งแต่ตอนเช้าว่าให้ให้ญาติ
อืม
เข้ามา จะมีเรื่องปรึกษาคุยแต่พอดีผมเข้าไป ถึงสนเนี่ย
ค่ะ
สามโมงเช้านะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าผมไปขอเยี่ยมชื่อนายนี้เออบอกว่าเที่ยงเยี่ยมอ่าเวลาเที่ยงผมก็นั่งรอ
ครับ
นั่งรอปุ๊บผมจะเข้าไปเยี่ยมถึงเที่ยงผมไปเยี่ยมปุ๊บบอกว่าผู้ต้องหาส่งตัวไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าเขาบอกผมอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วส่งจริงไหมครับยังอยู่ที่โรงพักไหมครับ
ส่งส่งครับส่งจริงแล้วผมถามอ้าวจะทำยังไงอ่ะพี่ แล้วแต่คุณเลยไม่เกี่ยวอะไรกับผมแล้วแต่พวกคุณ อ่าแบบพูดแข็งแข็งใส่อ่ะพี่เออเราจะแทนที่จะเออ
อืมไม่ได้แนะนำอะไร
น้องอย่างง้นอย่างนี้นะแนะนำอย่างง้นอย่างนี้ก็ไม่บอกอะไรเลยครับ
คือใช้ใช้วาจาไม่สุภาพพูดไม่ไม่ไม่
อืม
ใช่ครับแล้วผมไป
ดีกับประชาชนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
แล้วผมตามไปที่ ศาลนะครับศาล ผมก็ไปถามที่ สอนอนี้ส่งตัวผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์มายัง ยังไม่มาอ้าวผมเพิ่งมาแต่สอนอมันจะเล่นอะไรกันกันแน่กับผมผมก็โวยวายเลยใช่ไหมผมไปเสียเวลาที่นั่นก็ครึ่งวันแล้วใช่ไหมพี่
อืม ค่ะ
อ่า
อ่า แล้วแล้วสรุปเจอตัว
แล้ว
นะ
ไม่เจอครับ
ญาติหรือเปล่าไม่เจอ
แต่แต่ แต่แต่อยู่ข้างในครับแต่อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในนี่อยู่ตรงไหนฮะ
หยุดทันนะครับ
อยู่อยู่ศาลสมุทรปราการนะครับตอนตอนนี้ผมไป
อ๋ออยู่ที่ศาลสมุทรปราการแล้วใช่ไหมสำหรับญาติ
อืม
ครับ
ของคุณที่ถูกคดีลักทรัพย์อะค่ะ
ครับผม
อ่า ค่ะ แล้วแล้วสิ่งที่คุณแมนอยากจะถามอาจารย์อยากจะปรึกษานั่นก็คือ
แต่ เรื่องค่าแรงเนี่ยครับ
ค่าแรง
ใช่ครับ
ค่าแรงที่
ค่าแรง ที่นายจ้างไม่ได้จ่ายใช่ไหมครับ
ที่ที่ญาติผมไปทำมานะครับ
อ่านายจ้างไม่จ่าย
บริษัทเขาไม่จ่าย
อ่า
คือค่าแรงเนี่ยก็ต้องเรียกร้องได้ถ้าเมื่อ ลูกจ้างเนี่ยไปทำงานได้ครบถ้วนนะครับตามกำหนดระยะเวลาหรือเวลาที่
เขาทำงานหลายปีแล้วครับที่บริษัทนี้พอดีแบบ เขาออกมาใช่ไหมพี่แบบแหนมเขาเอาแหนมออกมาใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วรปภตรวจเจอรปภก็ปล่อยให้ออกให้มาเอาแหนมกลับ
อ่า
แล้วในในสำนวนน่ะเขาบอกว่าผู้ผู้ต้องหาเนี่ย เดินหนีการจับกุมครับของรปภเนี่ย
อืม
อื ม
อ่าถ้าเดินหนีแล้วแล้วเขาจะได้ของทำไมอ่ะรปภเขาจะได้ของไหมถ้าเขาเดินหนีใช่ไหมพี่
ไอ้เรื่องข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับต้องไปนำ
ครับ
อ่า
สืบกันและไปพิสูจน์กันในชั้นศาลนะครับถ้าเราไม่ผิด ศาลก็ไม่ลงโทษนะครับ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ต้องแต่ต้องนำสืบ ในข้อเท็จจริงตรงนั้นว่าเราไม่ได้กระทำความผิด นะครับอยู่ที่พยานหลักฐานของแต่ละฝ่าย
ค่ะ
ถ้าพยาน
อืม
แต่แต่แต่เขาทำจริงพี่เขายอมรับว่าเขาทำจริงแต่
หลักฐานของของญาติของคุณ วีนะ
อืม
อ๋อก็เอาของออกมาจริง
แต่ตำรวจแต่ตำรวจเขาเขามาบอกว่าอย่างเงี้ยแบบว่าเขาหนีอ่ะพี่ ขัดขืนอ่ะ
อืมอันนั้น
อืมก็คือจะบอกว่าในสำนวนไม่ตรงกับความเป็นจริงว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณแมนมันจะ
อ่า
ใช่ครับ
บอกแบบนั้นใช่ไหมคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าก็ต้องไปนำสืบกันต่อ
ใช่ครับผม
ต้อง
ไป
อ่า
นำสืบกันต่อไปนะครับว่าตำรวจกลั่นแกล้งเราแค่
อืม
แล้ว
ไหนเพียงใด
แล้วคราวนี้เขามาฝากขังสี่สิบแปดวันเนี่ยครับ
ค่ะ
ฝากขัง เหมือนเหมือนกับนักโทษประหารเลยพี่
อืมแต่จะเป็นตามขั้นตอนหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
อ่า นะคะอาจารย์
เป็นไปตามขั้นตอนนะครับ นะครับแต่ว่าขั้นตอนในการกระทำเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาอาจจะ
ค่ะ
กระทำการที่ไม่ค่อยจะพอใจมากนักกับญาติหรือกับ กับผู้ต้องหาหรือจำเลย นะครับ
ค่ะ
คือเขาทำไปตามหน้าที่แต่หน้าที่อาจจะเกินหน้าที่ไปหน่อย หรืออาจจะว่ามีคดีหลายคดีก็อาจจะ ต้องรีบๆส่งตัวผู้ต้องหาไปศาล ครับ
อืม
ผมเข้าใจแต่
อ่า
ก็ก็
ถ้ามีหมายจับถ้ามีหมายจับออกมาเนี่ยครับอาจารย์
ถ้าถ้าถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็
อืม
แจ้งผู้บังคับบัญชาก็หน่อยว่าเรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ได้ดูแลสักนิดนึงว่า
ไม่เขาเขาไม่ยอมรับฟังเลยครับบอกตรงๆตำรวจเขาไม่ยอมรับฟังจะปรึกษา
อืม
ขอขอคุยกับคนที่ส่งตัวมาเขาบอกว่าเขาอยู่ศาลเออพี่อยู่ตรงไหนผมจะมาหาเขาก็ไม่ยอมรับฟังอะไรนะครับเขาไม่ยอมเข้าไปหาคุยอะไรกับเขาเลย
คือคนที่ส่งตัวเนี่ย คนที่ส่งตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่เจ้าของคดีก็ได้นะครับเขามีหน้าที่ส่งตัวต่อศาลอย่างเดียวเขาเรียกเขาเรียกว่าฝ่ายคดีอยู่ที่คนที่มาส่งตัว
ไม่ผม อยากได้คำปรึกษาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ครับจากเขาเพราะว่าเขา
แต่เจ้าของสำนวนเจ้าของคดีเนี่ยเขาไม่ได้มา
อืม
ครับ
นะครับ
ในเบื้องต้นนี่อาจารย์แนะนำคุณแมนยังไงก่อนดีคะให้ติดต่อที่
ตอนนี้
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก่อนไหมคะ
ครับ คือตอนนี้ที่ของคุณแมนเนี่ยเขามีปัญหาว่าค่าจ้างเนี่ยเขาจะได้รับไหมจากนายจ้างนะครับ
อ่าแต่
แต่ขั้นตอนแต่ขั้นตอนตรงนั้นนะเมื่อไปถึงศาลแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ศาลก็จะบอกว่าฝากขังไว้ก่อน เพราะวันนี้เนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนมาฝากขัง
อืม
ยังสืบยังสอบพยานไม่เสร็จสิ้น
อืม
และยังสอบอีกกี่ปากหรือยังรออะไร
แต่ แต่ว่าผมว่าจะประกันแต่สำนวนมันบอกว่าคัดค้านการประกันตัวกลัวผู้ต้องหานี้นะครับผมเลยบอกว่าอ้าวแค่
ลายพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่ ไอ้ไอ้คัดไอ้
อ๋อ
การคัดค้านนั้นอยู่ในดุลพินิจของศาลพนักงานสอบสวนจะคัดค้านยังไงแต่
ราคาแค่สี่ร้อยบาทเนี่ย คัดค้านเหรอพี่ผมว่าอย่างเงี้ย
อ่า
การให้ปล่อยตัว ชั่วคราวเนี่ยอยู่ในดุลพินิจของศาล
ค่ะ
ครับ
อ่าอยู่ใน
นะครับ
ดุลพินิจของศาลค่ะถึงแม้ในสำนวนทางพนักงานสอบสวนจะระบุอย่างไรแต่สุดท้ายก็คืออยู่ในดุลพินิจของศาล
ครับ ใช่ครับ
ว่าจะให้ประกันตัวหรือว่าไม่ประกันตัวค่ะ
ใช่ครับว่า
คุณแมน
ผู้ต้องหาหรือจำเลยนี่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่น่าจะหลบหนีนะครับแล้วก็คดีก็ไม่ได้พฤติการร้ายแรงอะไรมาก
มีมีครับที่ที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็คือเขา จากสคน
ศาลคงจะเมตตาปล่อยตัวชั่วคราว
จากจากที่เขาขโมยมาครับ
ค่ะ
ปึ๊บเขาเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเขาก็ทำงานเอออยู่
ครับนั่นแหละครับยื่นเลยฮะได้อยู่แล้วครับถึงแม้เขาจะ
ข้างๆกับสขอนแก่นอย่างเงี้ยเออข้างๆโรงพิมพ์อย่างเงี้ย
อืม
เขาจะคัดค้านอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ
สมมุตินะครับ เงี้ย
อืม
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนเลยครับเออแล้วใน
อืมคือความรู้สึกของคุณแมนเข้าใจนะคะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทรัพย์สินที่ในคดีอาจจะไม่ได้เยอะแค่สี่ร้อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม เออ แต่ทำไมถึง
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าเป็นตามขั้นตอนแล้วก็เป็นดุลยดุลยพินิจของศาลนะคะ
ค่ะ
ครับคือการลักทรัพย์สี่ร้อยบาทกับ
อืม
ลักรถเบนซ์คันกับรถจักรยานคันเนี่ยมันโทษเท่ากัน
ค่ะ
อืม
นะครับไม่ไม่ไม่ใช่มองที่ราคาตรงนั้นนะมองที่อัตราโทษ
ค่ะ
มองมองพฤติกรรมในการลักทรัพย์
ค่ะ
นะครับ
แต่ผมจะคุยกับ
ว่าลักทรัพย์ในจัดการไหม
คนที่รับเรื่องแต่เขาก็ไม่ยอมคุยเลยนะครับเขา
อืมเอาอย่างนี้ไหม
อืม
ขอเบอร์อะไรเขาก็ไม่ยอม
คะในเรื่องของการประสานงานในเรื่องอาจจะรู้สึกว่าในส่วนของการให้บริการเองหรือว่าการให้บริการประชาชนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจเราสักเท่าไหร่เออไม่ประทับใจเท่าไหร่เดี๋ยวให้คุณแมนได้ฝากเรื่องกับทีมงานหลังไมค์ดีไหมคะจะได้ประสานงานทางผู้บังคับบัญชาให้ส่วนในเรื่องของคดีก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนละกันนะคะอ่าเดี๋ยวให้ทีมงานรับสายคุณแมนก่อนละกันนะคะ
ไม่ประทับใจ เออ ค่ะ ค่ะ นะ ค่ะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทีมงานรับสายแล้วเรียบร้อยค่ะอาจารย์เดี๋ยวคงได้ประสานต่อกัน
ค่ะ ค่ะอาจจะติดใจ คุณแมนอาจจะติดใจเรื่องของคดีว่าดูเหมือนความรู้สึกตัวเองนะคะอาจจะพูดถึงความรู้สึกของตัวเองเอ๊ะทำไมคดีก็ไม่ได้ดูใหญ่โตอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ ค่ะ อ่าแต่ก็ถือว่า
คือคดีใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยอัตราโทษนั้นมันเหมือนกันเหมือนที่ผม
ค่ะ เหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างว่า
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นคดีเรื่องของลักทรัพย์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับขโมยกล้วยหนึ่งหวีกับขโมยรถหนึ่งคันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อัตราโทษมันก็เท่ากัน
อื
นะครับ
มค่ะ
ผู้ใดลักทรัพย์ผู้อื่นเนี่ย ต้องมีโทษ นะครับ มันก็เท่ากันก็ไม่ได้บอกว่าลักทรัพย์ราคามูลค่าเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไอ้ตรงนั้นมันฐานจะเมตตาปราณีว่าไอ้ที่เราลักทรัพย์กล้วยเนี่ยอาจจะลักไปขโมยไปให้บุตรหลานหรือกำลังหิวอยู่อาจารย์อาจจะเมตตาปราณี
อืม อืม
อืม
นะที่เคยได้ยินข่าวบ่อยๆว่าไปไปขโมยของขโมย
อืม
นมอะไรมาให้บุตร
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่าก็พฤติการว่า อ่าน่าจะเห็นใจอยู่แต่กฎหมายก็คือกฎหมาย
ค่ะ
สภาพบังคับต้องลงโทษแต่อาจจะลงโทษน้อยลงมาหน่อย
ค่ะ
อืม
นะครับเบาลงมานะครับ
เพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ พยานหลักฐานเรื่องของ
ครับพฤติการแห่งคดีด้วยนะครับว่าร้ายแรงไหมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะแต่ส่วนหนึ่งคุณแมนก็อาจจะบอกว่าเออพนักงานสอบสวนน่าจะแนะนำก็นิดนึงว่าเขาควรจะต้องทำอย่างไรจะจะต้องแบบว่าประ
อืม ค่ะ
ครับ
กันตัวหรือว่าจะพูดคุยในเรื่องของคดีนะระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออาจจะเป็นเจ้าทุกข์เองเรื่องของการเจรจานะคะ
ใช่ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวคุณแมนคะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจะประสานต่อเนื่องให้นะคะ
ค่ะ
นะเห็นบอกว่าททีมงานตอนนี้พูดคุยกับคุณแมนอยู่นะคะ
ค่ะอ่านะคะอาจารย์คะไปต่อที่สายสดนะคะจากคุณธีระค่ะจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของหนี้นอกระบบนะคะคุณธีระสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับพอดีผมมีข้อปรึกษานิดนึงนะครับ พอดีพี่พี่สาวผมอะครับเขาไปค้ำประกันหนี้นอกระบบอะครับ
ครับ
แล้วพอดีลูกหนี้ตัวที่กู้ไปอะครับเขาหนีไปแล้วเสร็จแล้วปุ๊บพี่สาวผมเป็นคน รับผิดชอบแล้วเจ้าหนี้เขามาตามอะครับ แล้วคราวนี้ก็พอดีพี่สาวผมก็อยู่บ้านไม่ได้ต้องไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจอเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเครือข่ายของเขาอะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วโดนกวนแล้วโดนมาแบบ เหมือนจะลื้อของมาทำร้ายอะไรเงี้ยเราสามารถทำยังไงได้บ้าง
อืม
ครับก็มีเหตุการณ์อย่างนี้ก็บ่อยนะครับเราก็แจ้งความไว้ว่า
ใช่ครับ
อาจจะถูกทำร้ายจากคนนั้นคนนี้ได้ แต่ถ้าถูกทำร้ายแล้วเราก็ต้องไปแจ้งความได้นะครับ
อ่าฮะ แล้วอย่างเรื่องทำลายข้าวของอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่มี กันได้ครับก็ทำให้เสียทรัพย์อะไรไปแจ้งความได้นะครับ
ถ้าเรามีรูปมีถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้ได้ก็ก็ดีเหมือนกันใช่ไหมครับ
มันมันก็ดีครับมีพยานหลักฐานนะครับ
อืม
มีพยานหลักฐานมันมันก็ดีแหละครับจะถ่ายภาพไว้ มีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเวลาออก
ครับ
ทีวีอะไร ที่ออกสื่ออยู่ มีบ่อยครั้งนะครับ
ก็ถือว่าใช้เป็นพยานหลักฐานได้นะคะอาจารย์
ก็จะช่วยได้ ครับแต่นี่มันเป็นการปลายเหตุและเป็นการป้องกันอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ทางที่ดีแล้วก็ อ่าก็คุยกันถ้าไม่ไม่เกิน ไม่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ ก็เป็นหนี้ก็ต้องชำระ
ครับ
เพราะเราในฐานะผู้ค้ำนี่ยอมเข้าไปค้ำเปรียบเสมือนลูกหนี้ร่วมอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นจะได้นอนหลับอย่างสบายแต่ถ้าเราหลบ
ค่ะ อืม
เพราะตอนนี้พี่
อยู่ หรือว่าเขามาเรากู้ร้อยแต่เขาบอกห้าร้อยอย่างนี้มันก็ ต้องไปว่ากล่าวอีกครั้งนึง
อืม
นะครับถ้ากู้ร้อยเขาบอกเอาร้อยเป็นดอกเบี้ยตามกฎหมายนี่แหละครับเราไม่ควรเจรจาแล้วเราก็ไปไล่เบี้ยกับ
ครับ
ลูกหนี้ที่หนีไป นะครับต้องไปเจรจาเพราะเราผู้ค้ำผู้ค้ำนี่เปรียบเสมือนหนึ่งว่าเป็นลูกหนี้ร่วมอยู่แล้วเอาตัวเองเข้าไปค้ำประกันนะครับ
ครับเพราะตอนนี้มัน ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า
อ่าแต่ดอกเบี้ยดอกดอกเบี้ยมันก็ร้อยละยี่ตามปกติที่เขาปล่อยอะไรฮะ
มามันตะยี่มันจะ อาจจะมากเกินไปแล้วก็ต่อรองสักนิดนึงว่าในฐานะผู้ค้ำเนี่ย
เขาเคย เคยเคยให้เขาไปก้อนหนึ่งแล้วครับ ตอนเคยคุยกันแล้วแล้วพอดีให้ไปเสร็จปุ๊บเขาไม่จบ
แล้วเวลาให้ไปมีหลักฐานอะไรไหมครับเวลามี มีเอกสารมีเป็นหลักฐานอะไรไหมว่า
อืมก็มีเซ็นเซ็นกับเขาอะครับเซ็นเพราะพี่สาวผมเล่าให้ฟังว่าเวลาจ่ายเงินเขาทุกครั้งเนี่ยเขาจะมีการเซ็น เซ็นรายชื่อของของพี่สาวผมโดย โดยโดยตรงนะฮะ
อืม
ในสมุด
คือเซ็นไว้ให้เขาใช่ไหมหรือว่า
เซ็นเขาเซ็นเขาเซ็นเราครับ
อาเป็นเขาเซ็นเราอ่านั่นแหละเก็บหลักฐานไว้เก็บหลักฐานไว้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ต่อรองว่าเนี่ยเท่าไหร่แล้วขอลดหย่อนผ่อนผันไปได้ไหม นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ได้จริงๆก็ ความเดือดร้อนของคนที่พี่สาวอยู่ก็ต้องไปแจ้งความไว้ว่าได้กู้ตังรายนี้มีการข่มขู่เกิดขึ้นมา
อืม
นะครับ
แล้วยิ่งถ้าเรารู้ว่า เขาอยู่ที่ไหนเป็นใครอะไรอย่างนี้ก็สามารถดีเป็นผลดีไหมฮะของเรา
หมายถึงอะไรนะฮะ
หมายหมายถึงว่าอย่างลูกเจ้าหนี้อะครับเรารู้จักกันรู้จักว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือคือรู้ว่า
ต้องต้องไปเจรจานะครับไปเจรจาเจ้าหนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับครับครับได้ครับ
เจรจาเลยครับกับเจ้าหนี้บางครั้งเรายังไม่เจรจาเลยจึงไม่ทราบว่าเจ้าหนี้เขาจะดุหรือไม่ดุ หรือส่งใครมาหรือเปล่านะครับ
อืมได้ครับ
อ่าต้องต้องต้องไปดูเจ้าหนี้เราบอกว่าเราเป็นผู้ค้ำเราก็ ไอตอนที่เอามานี่เราไม่ได้มีส่วนร่วมในการใช้ตังในส่วนนี้ นะครับ
ครับ
เขาอาจจะ เอ่อ อาจจะว่าไม่ไม่ถึงกับ ทวงหนี้เรา ตลอดเวลาด้วยนะครับ
ครับครับ
บอกเขาเข้าใจเข้าไปดูก่อนว่าเป็นอย่างไร นะครับเขาต้องการเงินมีแค่ไหนก็อาจจะตัดยอดได้เลยก็ได้เอาแค่นี้ผมเอาแค่นี้พอแล้วสงสารคุณคุณเป็นผู้ค้ำอย่างเดียว
อืม
นะครับ
ครับ
อ่า
ค่ะ
แต่แต่ถ้ามีการเหตุเหตุการณ์ทำร้ายหรือว่าทำร้ายข้าวของนี้สามารถแจ้งความได้
แจ้งความ แจ้งความได้เลยครับ แจ้งความกับ สนที่เกิดเหตุใกล้ๆนะ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
เนี่ยสามารถแจ้งความ
หรือจะแจ้ง
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ได้เลย
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธี
ครับครับยินดีครับ
ค่ะ
ระค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ให้อาจารย์ได้พักสักครู่หนึ่งนะคะ แต่ว่าสายสดนะยังสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แต่ว่าก่อนเบรกนะคะ ไปช่วยเหลือคุณพวงก่อนค่ะ รถมีปัญหาเติมก๊าซ เอ็น จี วี แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะคะ คุณพวงจอดอยู่ภายในปั๊มปตท เอ็น จี วี นะในซอยนวลจันทร์นะคะเลี้ยวเข้ามาจากฝั่งประดิษฐ์มนุธรรมนะใกล้ๆกับแยกถนนตัดใหม่นะคะ เป็นแท็กซี่สีชมพูค่ะ ทะเบียนททหารพอพานเก้าห้าเก้าศูนย์ก็รอความช่วยเหลือกันอยู่นะคะ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
เรื่องกันเลยสำหรับในช่วง เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางนะคะ ตอนนี้มีสายสดอีกหนึ่งสายสดที่จะพูดคุยกันกับคุณวิรัน บอกว่าอยากจะถามอาจารย์เรื่องของการซื้อขายที่ดินนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวิรันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณวนา
ค่ะ
ค่ะ
ครับเชิญครับคุณวิรัมครับ
ครับผมได้ซื้อที่ไว้แปลงหนึ่งครับสองร้อยวาหกแสนบาทเมื่อประมาณปีสามเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วก็ตอนนั้นดอกเบี้ยแพงนะครับร้อยละยี่สิบต่อปี ผมก็มันจากหกแสนผมก็ส่งไปเดือนละหมื่นแต่มันเป็นดอกเบี้ยหมด ตรงนั้นมีภาระเพิ่มผมก็เลยหยุดส่งไปส่งไปได้ปีหนึ่งแล้วก็ ทางทางบริษัทเตรียมทุนที่ผมอ่าเอาที่ไปเช่าไว้เขาก็ อ่าช่วงนั้นก็มีมีล้มนะฮะช่วงห้าสิบแปดไฟแนนซ์
ครับ
ก็เลยมีบริษัทที่เขารับซื้อรับซื้อที่ตรงนี้ไปบริหารจัดการแล้วเขาก็ได้อ่า ฟ้องขายทอดตลาดไปรู้สึกว่าประมาณขายไปแค่ประมาณสองแสนอย่างเงี้ย ประมาณปีสี่สี่ครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็ฟ้องศาลให้ผมเนี่ยชำระ ชำระอ่าเงินกับดอกเบี้ยเนี่ยประมาณหนึ่งล้านหก
อืมค่ะ
ครับ
ครับก็ผ่านผ่านไปนานแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เขามีเขาให้เจ้าหน้าที่ของบริษัทอ่า อ่าสำนักงานกฎหมาย อ่า อ่าโทรมาติดตามผม แล้วก็ล่าสุดเขาจะให้ชำระประมาณหกแสน ก็ยังเจรจาต่อรองอยู่ตอนนี้ผมจะรบกวนสอบถามอาจารย์ว่ามันมันผ่านมานานขนาดนี้แล้วยังไม่ทราบว่า อายุความอะไรมันหมดหรือยังนะครับ เขายังจะติดตามได้อยู่
ค่ะถามเรื่องของอายุความนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
คือจำนองเนี่ยนะครับ ไอ้จำนองแม้หนี้ อ่าหนี้ประธานเรียกหนี้ประธานสัญญากู้ยืมเนี่ยแม้จะหมดอายุความแล้วแต่จำนองมันยังไม่หลุด
ครับ ครับ
จำนองมันยังไม่หลุดตราบใดคุณไม่ไปไปเคลียร์หนี้ไปไปชำระเนี่ยจำนองก็ไม่หลุดมันก็ติดอยู่อย่างนั้นแม้จะหนี้หนี้เรื่องสัญญากู้อะไรหมดไป นะครับ
ครับ
แต่ จำนองมันยังไม่หลุด
นะ
อ่าจำนองยังไม่หลุดเพราะฉะนั้นเราตีทางเดียวก็ไปไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้กันเนี่ย เจรจาว่าจ่ายเท่าไหร่
ครับ
นะครับไปเจรจากันจ่ายเท่าไหร่ อ่าน่าจะที่ดินนี้น่าจะติดจำนองใช่ไหม
ที่ดินปัจจุบันนี้มีการขายทอดตลาดไปแล้ว
ขายทอดตลาดไปแล้ว
ในราคาประมาณสองแสนเองครับ
อืมขายไปสองแสนนะฮะ
คือถ้าขายทอดตลาดไปแล้วนะถ้าคุณเป็นหนี้เขาอยู่เท่าไหร่
ครับ
เขาสามารถบังคับเอากลับทรัพย์สินอื่นได้
ก็ทางทางทาง บริหารสินทรัพย์เขา ฟ้องศาลไปที่ล้านหกแล้วก็ ผมไม่ได้ไปต่อสู้อะไร
ฟ้องฟ้องไป
ไม่ได้ไปศาลด้วย
ฟ้องไปล้านหกแล้วศาลตัดสินเท่าไหร่ครับ
เห็นเห็นเจ้าหน้าที่ที่ติดตามนี่ก็บอกว่าประมาณเนี้ยฮะล้านหก
ประมาณล้านหก
ครับ
แล้วไปขายทรัพย์สินของคุณได้สองแสนถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ถ้าคุณก็ยังค้างอยู่อีกล้านสี่ ยังค้างเขาอีกล้านสี่เขาสามารถยึดทรัพย์บังคับคดีในจำนวนหนี้ที่ค้างอยู่ได้
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับเขาสามารถยึดได้แต่ต้องมีกำหนดระยะเวลาว่าภายในสิบปีถ้าคุณไม่มีทรัพย์สินใดเขาก็ยึดคุณไม่ได้แล้ว
ครับหมายความว่าหลังจากศาลตัดสินแล้ว แล้วสิบสิบ
ใช่ครับคำพิพากษาถึงที่สุด
สิบปีเขาติดตาม
แล้ว
ติดตามเพื่อที่จะ
และก็ แล้วก็คุณเป็นหนี้อยู่อีกล้านสี่
ฮะ
นะครับในล้านสี่เนี่ย ถ้าเลยสิบปีไปแล้วเขาไม่สามารถบังคับหรือยึดทรัพย์ของคุณได้
ครับ
นะครับ
อืม
ชัดเจนนะฮะ
ต้องเกินสิบปีขึ้นไปนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
เลยแล้วเลยแล้วไม่เป็นไรเลยเลยสิบปีแล้ว
ทำไม
เออ
ทางสำนักงานทนายความเขาจึงจึงมาติดตามเพราะว่ามันดูเหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันน่าจะเกินอายุความแล้ว
เขาก็
อืม
บริษัทตัวแทนหรือบริษัทที่ติดตามทวงหนี้เนี่ยเขาส่งมาคุณยี่สิบบาทเนี่ยถ้าคุณเกิดไปผ่อนไปชำระไปอะไรเขาเนี่ยเขาได้กำไรเยอะ เขาก็ทวงไปถ้าทวงไปที่
อืม
อ๋อ
ประชาชนก็ไม่ทราบว่าหมดอายุความแล้วพอทวงไป
ได้ไปเปล่าๆใช่ไหม
ทวงไปปั๊บมีหนังสือไป แล้วไปติดต่อขอชำระถ้ามีหนังสืออะไรไปควรจะติดต่อฝ่ายกฎหมายหรือคนที่รู้กฎหมายก่อนหรือถ้าไม่มีอะไรก็โทรไปที่สมาคมทนายความโทรไปก็ได้ถ้าเรื่อง
อืม
ไม่มีข้อยุ่งยากมากนะครับ
ครับ
จะมี ทนายประจำอยู่ที่นั่น และจะตอบปัญหาได้ในในทางโทรศัพท์
อืม
แต่ถ้ามีเอกสารจำนวนมากหรือ คดีซับซ้อนให้ไปเลยด้วยตนเอง แต่ถ้าลักษณะอย่างนี้ให้โทรถามได้นะครับยกหูขึ้นมาหน่อยเสียโทรศัพท์เดี๋ยวนี้กี่บาทไม่ทราบว่าท่านที่หยอดตู้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็มีมีข้อสงสัยอยู่นิดนึงคุณวิรันคะหมายถึงว่าหมายศาลเองก็มาถึงคุณวิรันแล้วแล้วก็นัดขึ้นศาลกันแล้วแต่คุณวิรันไม่ได้ไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
คือมีหมายศาลมาแล้วเรียบร้อย อ่าเพราะฉะนั้นคือดิฉันสงสัยว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเอ่อศาลศาลตัดสินไปแล้วจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นคำกล่าวอ้างของสำนักงานกฎหมายแต่ตกลงก็คือตัดสินไปแล้วจริงๆใช่ไหมคะคุณวิรัน
ใช่ครับ
อ่า
ถ้า
อืม
นะคะ
มีการขายทอดตลาดแล้วต้องตัดสินแล้วนะครับ
อื
มีการขายทอด
อืมค่ะ
ม
ตลาดแล้วนะครับศาลตัดสินแน่นอนได้อย่างนี้เพราะว่าคุณวิรันตอนนั้นไม่ได้ไปสู้คดีเมื่อไม่สู้คดีก็เป็นการขันนัดยื่นคำให้การเราไม่สู้คดีศาลศาลก็สืบพยานไปฝ่ายเดียวแล้วก็ตัดสินคดีไป
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์แล้วจะเราจะตรวจสอบได้ยังไงอะคะว่ามันหมดอายุความแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องตรวจสอบที่ศาลไหมคะหรือว่าไปตรวจสอบที่ไหนฮะ
มัน มัน มันมีหมายเลขคดีอยู่นะครับมีหมายเลขคดีอยู่ที่
ค่ะ
ถ้าส่งหมาย มาถึงจำเลยนะคุณวิรันเนี่ยเวลาขายทอดตลาดมันจะมีเลขคดีดำคดีแดงอยู่ไปตรวจสอบจากสำนวน ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ว่าคดีนี้เขาตัดสินเมื่อไหร่ มันจะมีคำบังคับหรือไม่เขาจะส่งคำบังคับมาให้เรา
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเอกสารหาไม่
ก่อนที่จะขายทอดตลาด พอเมื่อพิพากษาแล้วก็จะส่งคำบังคับคำบังคับก็คือคำพิพากษาเนี่ย ให้ให้คุณปฏิบัติตามภายในสามสิบวันนะ
ครับ
และศาลว่ามันจะมีว่าศาลตัดสินวันนี้วันนี้มันจะมีบอกก่อน
ถ้าเกิดว่าเราหาเอกสารไม่เจอก็
นะครับถ้าไม่มีเอกสารใดให้ไปดูที่ศาลเลยเอาดูเลขคดีไป
ไปขอค้นศาลได้ครับ
ถ้าไม่มีเลขคดีบอกชื่อ นามสกุลให้ถูกต้อง แต่เจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวนี้ เขาเรียกเทคโนโลยีมันมันทันสมัยนะครับ
ค่ะ
สามารถกดเข้าไปดูได้เลย บอกชื่อนามสกุล ครับ
ครับ
กดได้ได้
ค่ะ
แล้วก็สอบถามว่าตอนนี้คดีผมนี่ ไปถึงไหนแล้วครับ อายุความขายยังตั้งสิบปีเนี่ยสำนวนเขาอาจจะล้างแล้วก็ได้
ครับผม
ครับ
อืม ค่ะ คุณวิรันมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะเรียบร้อยแล้วเนาะ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ ไม่มีอะไรครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ เยอะมาก
ค่ะ แล้วก็ไปต่อที่คำถามของคุณภาคภูมินะคะ อาจารย์คุณภาคภูมิปรึกษามาอย่างนี้ค่ะบอกว่าตัวเองก็เป็นเป็นช่างเสริมสวยละค่ะนะคะ ก็เปิดร้านเสริมสวย แล้วก็ปรากฏว่าก็ทำผมให้กับลูกค้า เสริมสวยให้กับลูกค้าแล้วปรากฏว่าก็ผลงานออกมาดีค่ะ ก็เลยขออนุญาตลูกค้านะบอกว่าถ่ายรูปหน่อยนะแล้วก็ติดนะโชว์ในร้านเลยให้เห็นเลยว่าเป็นผลงานของตัวเอง
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าภายหลังต่อมาเนี่ยมีบุคคลบุคคลหนึ่งนำภาพนี้นะคะ ไปแอบอ้างว่าเป็นผลงานของเขาเองนะคุณภาคภูมิก็เลยจะปรึกษาว่าเราจะสามารถไปแจ้งความหรือว่าดำเนินคดีอะไรกับบุคคลคนนี้ได้บ้าง
อืม
ที่เอาภาพผลงานของเราไปแอบอ้างว่าเป็นผลงานของเขาเนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อครับไอ้นั้นคือเดิมเดิมแล้วก็ลูกค้าอนุญาตนะครับ อ่าแล้วมีคนมาเอาไปเราก็ไม่ได้จดลิขสิทธิ์
ค่ะ
<laughs> ว่า ว่านี่เป็นเอ่อเป็นภาพหรือเครื่องหมายการค้า ของคุณภาคภูมินะครับเพราะเพราะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่เจ้าของภาพนะครับสามารถที่จะไม่อนุญาตได้
อ๋อเจ้าของภาพค่ะ
ใช่ครับเพราะเพราะเจ้าของภาพอนุญาตให้เฉพาะคุณภาคภูมิ
ค่ะ
ค่ะ
เว้นแต่เจ้าของภาพบอกว่ามอบคุณภาคภูมิแล้วก็มีข้อแม้ว่า ห้าม ห้ามไปเอ่อหรือว่าใครจะไปนำไป ไปขยายต่อหรือหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
หรือว่าแจกจ่ายจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้ ต้องให้ชัดเจนแต่เจ้าของภาพนี่สมมติว่าเอาภาพผมไปเนี่ยผมบอกเอาลงเลยนะ
ค่ะ
ก็ต้องเอาลงอย่าไปขึ้นไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ ของคุณภาคภูมิเนี่ยเขาเอาไปเขาเขาต้องไปบอกบอกกับเจ้าของภาพนะว่าทางนู้นเขาไป เอาภาพของท่านไปติดอยู่ที่ร้านนู้นด้วยนะอะไรเงี้ย ครับ
อ๋อหมายถึงว่าคุณภาคภูมินี่เรียกร้องด้วยตัวเองไม่ได้ต้องไปแจ้ง
อืม
เจ้าของภาพก็คือคนที่อยู่ในภาพเนี่ยเป็นคนดำเนินการอย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับแต่เจ้าของภาพอาจจะพอเห็นแล้วก็สวยดีให้เขาอาจจะอาจจะให้เขาติดได้อีกร้านก็ได้ใช่ไหมครับร้านเสริมสวยนะครับไอ้ของ
เออ
ค่ะ
สวยๆคนก็ชอบอยู่แล้วเข้าในร้าน
อ
อ๋
ื
อ่าก็
ม
อแต่ทีนี้มันเป็นผลงานการตัดจากมือคุณภาคภูมิเลยเนี่ยค่ะอาจารย์
นะครับ ผลงานของคุณภาคภูมิก็ก็ต้องบอกชัดเจนว่านี่เป็นผลงานของผมว่าให้คนที่เจ้าของภาพและเจ้าของภาพนะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อให้เจ้าของภาพเป็นคนไปยืนยันเลยเนี่ยฉัน
ต้องบอกเลยว่า ถ้ายืนยันไม่
อืม
ตัดกับคุณภาคภูมิและเป็นภาพที่ฉันให้คุณภาค
ยินยอม ให้
อืม
ภูมิเออ
เจ้าของเจ้าของที่เอาไปนะไอ้เจ้าของไม่บอกว่าร้านที่เอาต่อไปเป็นร้านที่สองที่สามบอกเอา
ค่ะ
ค่ะ
ลงเลย
ค่ะ
นะ
อ่า
ฉันไม่
อ๋อ
อ่าดิฉันไม่อนุญาตให้เอาไป ไปอยู่ที่ร้านนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉันไม่ชอบร้านนี้ร้านนี้หรูเกินไปฉันอยู่ร้านนี้
<laughs> แล้วแล้วในส่วนของการเรียกร้องจะเรียกร้องค่าเสียหายหรืออะไรยังไงได้ไหมคะ
นะ ทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ต้องบอกก่อนบอกข่าวก่อนบอกให้เอาลงถ้าไม่เอาลงคือเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ของของเจ้าของภาพแล้ว
อ่า
นะครับ
ค่ะ
คือไม่อนุญาตแหละไม่อนุญาตให้ให้ให้ ให้นำไป อ่าประดับไว้หรือติดไว้ที่ที่ร้าน เพื่อดึงดูดลูกค้าอะไรเนี่ย ครับ
อืมค่ะ
สามารถบอกได้เลยนะ
ค่ะ
แต่แต่ส่วนใหญ่เขาจะยินยอมนะรับ ภาพถ่ายนะครับตามภาพถ่ายตามร้านถ่ายภาพถ่ายรูปเองเนี่ย เขาจะมีติดร้านแต่เขาจะมีติดรูปคนคนใหญ่คนโตคนดังไว้ นะฮะ
อืมค่ะ
มีเยอะมีเยอะมีรูปดารามีรูปอ่า มีรูปข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ
อ่า
ก็ติดไปเยอะอย่างเงี้ย
มันเป็นตัวอย่างโปรโมทร้านส่วนหนึ่งอะนะฮะ
เออ
อ่าเขายินยอมเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจนะฮะโอ้ที่รูปมาติดที่นี่ใครไปใครมาก็เห็น
เออ อื
<laughs>
มค่ะ
ค่ะ
แหมบางทีเรานึกว่าเรื่องลักษณะแบบนี้อาจจะก็ไม่ได้เป็นคดีอะไรยังไงนะแต่เห็นไหมคะเรื่องของกฎหมายเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้เกือบทุกเรื่องเลยนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์คะขอบพระคุณอาจารย์อัศวินนะคะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่
ครับ
ค่
ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ